โหน่ง ชะชะช่าโพสต์ภาพคลายข้อสงสัยงานนี้มีภรรยาร่วมเฟรม จากก่อนหน้านี้คือหลายคนก็จับตาไงเพราะข้อความที่โพสต์รูปวันเกิดที่ไร้ภรรยา รวมถึงหม่ำจ๊กมกที่พูดเหมือนบอกอะไรบางอย่าง ก็เลยกลายเป็นประเด็นสงสัยว่ามีปัญหากับภรรยา โดยภาพที่โหน่งโพสต์นะคะเป็นการเป่าเค้กวันเกิดของบุหรี่ลูกชาย โดยมีคุณนกภรรยาร่วมด้วย คุณโหน่งก็เขียนแคปชั่นนะคะบอกว่า Happy Birthday บุหรี่เจ้าของร้านบะหมี่โหน่งตัวจริงไม่โกหก งานนี้ก็ยังมีเพื่อนตลกในวงการมาอวยพร น้องบุหรี่กันเพียบ ทั้งอโนตเชิญยิ้มพี่นุ้ยเชิญยิ้มเท่งเถิดเทิงและจ๊ะนงผณี ซึ่งก็มีคอมเมนต์จากคนใกล้ชิดนะคะที่เผยว่า เมื่อวานนี้พี่นกอยู่ร้านใหม่กว่าจะเคลียร์เสร็จก็ดึกแล้วก็เลยให้ลูกๆเป่าเค้กกับพ่อไปก่อนจ้ะเพราะวันนี้ก็ต้องมาเป่าเค้กวันเกิดกับบุหรี่อีกอยู่แล้ว งานนี้ก็ทำเอาหลายคนสบายใจขึ้นเยอะ
ค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ